วันนี้ต้มไก่ไว้ก่อนครับ ไก่เนอะ ข้าวมันไก่
เพราะฉะนั้นก็ที่นี่แน่ๆ เนี่ย คันนี้นึงเนี่ย พวกมา 800,000 เนี่ย เพิ่นก็บ่ได้ 3 ล้านเนี่ย ก็ได้ขาย ก็ได้ก็อยู่จมลูกก็ที่เจียงไฮ้อะ มันบอกว่าที่นี่อะนะ เพราะว่า
ข้าวไว้ก่อน กินข้าว ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่จริงๆ
อันนี้อร่อยสุดค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ ไก่เหนียวนะครับ ไก่ต้ม ดู
ขั้นต่ำอะ 350 Tawq-anr jawr ngae yawqha ให้ความรู้ lar. Maqjanr-aq. Tawq-anr lafkhoer jawr mae aqyawf
ผักหม่น สำหรับใส่น้ำซุป
Aqyawf-anr arjir mqdaeq laeq nya beu yawqha yawqha yadaef laeq.
เต้าเจี้ยวไฟ ขายดีไหมครับ วันนี้ขายดีไหม
ขายดีหมดเลย หมดเลย
นี่นะครับ ข้าวมันไก่ นี่เลย
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
สมาชิกทุกคน
ข้าวกล้วยทอดมาแล้วครับ ขายหมด ขายหมด ข้าวมันไก่ขายหมดเลย
นี่ครับ
เอาเลย
เยอะแยะ เยอะแยะ ตักไปเลย ตักเยอะๆ หน่อยนะ ตักเยอะๆ เลย
ตักน้อยๆ เรามาเอาใหม่อีก เยอะแยะเลย
ขอน้ำซุปหน่อยค่ะ ถ้วยหนึ่ง
ไปเลย เบิ้ลได้นะ เบิ้ลได้นะ ไป ใครไม่อิ่มก็ไปเอาต่อลูก มีเยอะแยะนะครับ เบิ้ลได้ เบิ้ลได้ มีเยอะแยะเนอะ ใครไม่พอไปเอาอีกนะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย อ๋อเหรอ เออ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม หนูไม่เอาน้ำจิ้มมาอร่อยนะเนี่ย กินเผ็ดไม่ได้เหรอ
กินได้
กินได้นี่ไง อร่อย ไม่พอเอาอีกนะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ทานเลยครับ ใครไม่พอมีอีกนะครับ เยอะแยะเลย ทานให้อิ่ม ทานให้อิ่ม จานทานเยอะๆ นะครับ สวัสดีครับ มีอีกนะครับ มีอีกเนอะ ทานอิ่มๆ ทานอิ่มๆ <laughs> แหมปอไปเอาแหมเนอะ มีน้ำน้ำ มีน้ำน้ำ กินหวานๆ กินหวานๆ ไม่พอไปเอาอีกนะ เยอะแยะ กินอิ่มๆ กินอิ่มๆ <laughs> ครับ ครับ เอาเลย เอาเลย
แม่เอาสองถ้วย
แม่เอาสองถ้วย เอาแค่ถ้วยใช่ไหม เอาถ้วยให้เลย แตงกวาก็ไม่เอา
โอ้ย คุณอากิต เป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อย
อาหารกลางวันวันนี้ ให้ตอบมาหน่อยครับ ให้อย่ายิงครับ ครับ กับพี่น้องเขารอชมอยู่ครับพี่น้อง เจ้าคุณอากิตครับ